อ่ะกำลังดูเดือดนะครับมาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับคู่ที่รอคอยนะฮะ เต้จุฬาต่อ 2-1 นะครับ เสิร์ฟหลังเท้าข้ามหลังเท้านะครับ เต้ต่อ 3-1 นะครับฝั่งเจ้าบ้านก็จะมีปุ้ยเท่แล้วก็เตี้ยบางมดนะฮะ คู่นี้ชิงรางวัล 8,000 บาทนะฮะ สกอร์ตอนนี้2เท่าครับช่วงต้นเกมนะครับ3-2โทษทีฮะ3-2ครับ ลูกเสิร์ฟนะฮะยกไปยังไงเข้าไปไหนก็ไม่รู้ครับ โอ้โห2-3นะครับตอนนี้สกอร์ครับ ใครที่เข้ามาฝากกดแชร์เลยนะฮะทุกท่านนะครับ2-3ออกนะครับ ตอนนี้เต้จุฬาบุกในเหลี่ยมนี้เลยนะฮะ3-2ครับ เสิร์ฟนะฮะเตี้ย ยกไปไหนครับไม่รู้ครับตอนนี้ครับ4-2ครับ ไปนะครับ4-2ครับ เต้จุฬาขึ้นนำครับ กดแชร์ยาวๆนะฮะท่านผู้ชมครับ FC ครับนะครับ4-2ครับ ลูกนี้หยอดนะครับยก โอ้โห ลูกเตะครับ ถ้ายกได้ก็หายนะฮะนะครับเต้ต่อ 3-1นะครับแต่อย่าลืมนะว่าเล่นคนเดียวนี่ง่ายนะครับสำหรับเต้นะฮะ ถนัดคนเดียวครับ ฮะ อ๋อล้นนี่ครับเต้ครับให้นายบอกไอ้นะไปหนึ่งไอ้ลืมแล้ว ไปไพ่นะ รู้แล้วแต่ว่าเตะใครบ้างเผื่อจะอ่านดูหน่อย พี่เชียนเขียนไว้ อ๋อ ต่อคู่ต่อไป เพราะว่าไอเตี้ยมันต้องพักเบรกหนึ่ง3 เท่าครับ โอ้โห 4-3ครับ ได้แต้มนะฮะ ตอนนี้สกอร์ครับ4-3ครับ ไม่แน่นอนนะครับหลังเท้าบอกไว้ก่อนนะครับ เต้จุฬา4-3ครับเจ้าบ้านขึ้นนำนะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ โอ้โหยกไปไหนก็ไม่รู้ครับ นะครับ โอ้โหล้นเฉยครับ โอ้โห5-3ครับ เต้จุฬาเตะไม่ข้ามนะครับ ทีมงานเพชรเกษมนะครับ อีกคู่หนึ่งนะฮะทีมงานเพชรเกษมลงแน่นอนครับ วันนี้เสียออสเพชรเกษมนะครับกับ เจ้าบอลสายหลอนเนี่ย แป๊กกับสมหมายได้เตะแน่นอนครับ ยกขึ้นมา เอาไม่ข้ามอีกครับ6-4ครับ เต้จุฬาหลุดเฉยเลยครับ ตอนแรกนี้เต้ต่อ5-4นะครับ นี่กลับมาเป็นฝ่ายเจ้าบ้าน6-4ครับตรงนี้ออกครับ สวัสดีครับพี่เต้นะครับ พี่เต้ก็ถ้าทุกอย่างดีขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยจัดตะกร้อนะครับพี่เต้มาจัดวันเสาร์นะฮะ โอ้โหนะครับ เสือไม่ข้ามนะครับ เต้จุฬาหลุดเฉยเลยครับ ก็ยังไม่แน่นะครับคู่นี้เกม15ครับ6-4ได้แต้มครับ7-4ครับ นะครับตอนนี้เจ้าบ้านนี้ได้เปรียบนะฮะ7-4ครับ เกี่ยวขึ้นมา โอ้โห8-4นะครับเกี่ยวเฉยเลยครับ โอ้โหเจ้าเท่นะครับ 8-4โอ้โหยังจะเกี่ยวนะเจ้าเตี้ยบางมดนะครับ นะครับคู่ต่อไปนี้ก็เดือดนะฮะ ตักห้วยขวางกับเสียโมดนะฮะ น้องไทยกับสมัยครับ5-8นะครับ5-8ครับ ตอนนี้เอาตรงนี้ปุ้ยนะครับเอา ถ้าปุ้ย6-8นะครับ หลุดเฉยเลยครับเจ้าปุ้ยครับ หลุดเฉยนะครับเจ้าปุ้ยบางมดนะฮะ ดูไม่จบคู่เมื่อกี้นะครับโดสตึกนะครับที่แรกว่าไม่สู้นะครับผมตัดไลฟ์สดไปนะฮะคือกติกาต้องพัก20นาทีนะโดกลับมาเล่นต่อนะครับ นะครับ โดชนะไปนะครับเสิร์ฟ2เม็ดลวดเกมนะฮะพลิกหัวเน็ตนะครับ อันนี้ขอโทษ FC นะครับว่าไม่ทันนะฮะ ที่แรกบอกว่าไม่ต่อนะครับ มาแล้วครับเต้จุฬาได้2แต้มนะครับ เจ้าโดบอกว่าไม่สู้นะครับแต่ในกติกาต้องพักถ้าเจ็บ20นาทีนะครับกลับมาเล่นต่อนะครับเสิร์ฟ2แต้มรวดนะครับชนะครับ ยังไงครับเอา ล้นนะครับ เต้จุฬายกขึ้นไป โอ้โห7-8นะครับ ได้แต้มนะครับ7-8นะครับ เล่นง่ายนะเจ้าปุ้ยวันนี้ ยังไงครับ <laughs> เจ้าบ้านนะครับ เอาเท่นี่ก็แพ้โต้งเมืองเลยไปแล้วนะครับเจ้าบ้านนะครับ7-8นะครับ โอ้โหล้นอีก โอ้โหเจ้าเตะไม่ยอมเตะนะครับ เสียดายนะครับลูกเมื่อกี้ฮะ เลือกที่จะเตะซ้ายนะครับไม่แน่นะครับ ตอนนี้ไม่เสียเปรียบนะครับ8-7นะครับ8-7ง่ายๆครับ ยกขึ้นไป ออกชัดเจนครับ เจ้าโดนะครับยังกระเพกอยู่เลยครับเจ้าโดครับ 9-7นะครับ เตะหล่นไปหน่อยครับออกเอา เสิร์ฟไปไหนครับ <laughs> เตี้ยบางมดเอาปุ้ยพุทธบูชาเสิร์ฟไปไหนครับ7-9ครับ สรุปคู่เมื่อกี้นะฮะเล่นต่อนะครับ เจ้าโด้นะฮะกติกาพัก20นาทีนะครับแล้วกลับมาเล่นต่อได้นะครับผมตัดไลฟ์สดไปนะครับเพราะว่ารอ20นาทีไม่ไหวนะฮะ นะครับไลฟ์สดคงเบื่อนะครับ9-7นะครับ เอาเจ้าเท่นะครับ โอ้ไปแล้วนะครับ เตี้ยบางมดนะครับ7-9ครับ ดูเจ้าปุ้ยมันจาครับ โอ้โห ยกไปไหนก็ไม่รู้ครับเอาล้นนี่ครับ เอา ไงอ่ะ โอ้โห เล่นยากเหลือเกินนะฮะหลังเท้าครับ ตอนนี้9-7โอกาสที่เต้จะได้แต้มหลายรอบแล้วนะครับไม่ได้แต้มนะครับ9-7นะครับ เอา เสิร์ฟไปไหนครับ เจ้าปุ้ยมันจาครับ เสิร์ฟออก2ลูกรวดนะครับ7-9ครับ เจ้าปุ้ยมันจาครับ เอา ยังไงครับ8-9ครับยกต่ำนะครับ ตอนนี้เต้จุฬาไล่มานะครับ8-9ครับ เดือดแล้วนะครับตอนนี้8-9ครับ ปุ้ยมันจาครับ โอ้โห ไม่รู้ท่าไหนแล้วนะครับตอนนี้ วันนี้ปุ้ยเล่นไม่ค่อยลื่นตานะฮะ เพราะว่าพาป๋าพงแพ้ในเหลี่ยมอื่นแล้วนะครับ 9-8นะฮะ โอ้โห <laughs> เอาปุ้ย ลุกไม่ขึ้นนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ กดดันเนี่ยเจ้าบ้านเล่นเยอะไปครับ อันนี้ <laughs> วันนี้จะปุ้ยมันจาเกิดอะไรขึ้นนะครับ <laughs> ไอ้นิก8-9ครับเอา โอ้โหยังจะเกี่ยวครับ9-8นะฮะ เต้ตามอยู่1แต้มนะครับยกขึ้นมานะครับ โอ้ไม่ข้ามนะครับ10-8ครับ ดูเดือดนะครับคู่นี้ครับ โจ้ทีมนะฮะต่อคู่ต่อไปนะต่อไปเป็นตั๊กนะครับ11-8นะครับ โอ้โห เดือดนะครับเจ้าเต้นะฮะ2 เม็ดลวดนะครับพลาดนะครับ ไม่ข้ามนะเจ้าเต้ลากหลายขอดเลยครับ12-8นะครับ ไปแล้วครับเจ้า เต้จุฬาครับ แต้มเดียวเกมครับ12-8นะครับ เกมครับสู้ไม่ได้ครับ ช่วงท้ายเกมนะฮะขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผมเทพโยจบคลิปตอนนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ